vivo Y สองร้อย ห้าจี เปิดตัวแล้วมาพร้อมกับกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล OIS กันสั่น แฟลชเป็นวงแหวน Smart Aurora Light การชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ หน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y หนึ่งร้อย นะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุด โทรศัพท์มือถือ vivo Y สองร้อย ก็ทำการเปิดตัวในประเทศอินเดียเป็นที่แรกแล้ว ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตหน่วยประมวลผล Snapdragon สี่ Gen หนึ่ง นะครับ รองรับ ห้าจี และมีจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังนะครับ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบกันสั่น OIS มีวงแหวนนะครับที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้คือ Smart Aurora Light นะครับ หน้าจอเป็น AMOLED ครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วให้ความละเอียดนะครับที่สูง และมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ OIS กันสั่นนะครับ ไฟแฟลช Aurora Light นะครับ ตัวนี้มีกล้องเสริมอีกหนึ่งตัวความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ในส่วนแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วๆนะครับ สี่สิบสี่ วัตต์ มี สอง สีครับ คือสีเขียวนะครับ แล้วก็สีทอง เปิดให้จับจองในประเทศอินเดียเป็นที่แรกในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และอีกตัวหนึ่งนะครับ รุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ แรม เนี่ยให้มาถึง แปด กิก เลยทีเดียว และมีฟีเจอร์ แรม เสมือนนะครับ อีก แปด รวมเป็น สิบหก กิก นะครับ ถือว่าฟีเจอร์นะครับค่อนข้างมาครบครัน และก็เข้าอินเดียเป็นที่แรก ส่วนรุ่นนี้จะถูกวางขายในประเทศไทยหรือไม่ อันนี้ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย